โอเค พร้อม ใส่เชือกไหมให้ปัด เชือกไหม อุ๊ส เรียบร้อยว่ะ อืม ทำเลดี แต่ว่าปัดน่าจะต้องขยับมาข้างหน้านิดนึงปะ เพราะว่ามันติดฐาน
เดี๋ยวมาตรงไหนอ่ะ
ลองลองเข้าไปดูก่อน ตามใจคนใช้ดีกว่า
อืมก็ด้านขวาปัดยิงโอ้โหก็ได้นะแต่ปัดปัดจะดูด้านขวาให้ได้อะด้านซ้ายอะต้องต้อง
จุดบอร์สจุดบอร์ส
จุดบอดเลยอะแต่ด้านขวาทั้งแถบนี่คือดูได้หมดเลย
โอเค พร้อมไหม
ได้แหละได้แหละได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดปั๊บก่อน
ได้เลย
เออเออเปิดบัฟกัน
ปอปอเปิดไบโคเวอร์ วิ่งเร็วคงไม่ต้องใช้ ชุบเพื่อนได้ได้ใช้อยู่
เดี๋ยว
โอเค
เอา perk ออกให้หมดเลยฮะ perk แล้วก็
การโจมตีระหว่างป้องกันฐานนี่ไงสุนัขเฝ้ายามนี่แหละ
ความเร็วในการคืนชีพ
อ่ะ
แป๊บหนึ่ง
อ่ะยังไงว่ามาสิ
รอปัดก่อน
ต้องใส่ perk อะไรโจมตี critical
อีบายไปเหยียบน้ำ
อย่าเหยียบบ่อยเดี๋ยวพังไม่ได้เอาที่ซ่อมมา
ปัดใส่ perk นักแม่นปืนนะ
อ่าฮะ
โอเคน่าจะพร้อมแล้วแหละ
โอเค เปิด
ช่วยด้วย
โอเคละ โอเคละ
เดี๋ยวมันต้องมาชุดใหญ่อย่างแน่นอน
ด้วงด้วงด้วง
พี่ปาล์ม
ไงวะ
ไหนวะพี่ปาล์มต้องมายืนฝั่งหน้าป้อมให้หน่อยอ่ะมันจุดบอดป้อม
เอาด้วยเหรอ
เดี๋ยวปอดูให้ เดี๋ยวปอดูให้
อ๋อโอเคโอเค
ให้ยืนขวางป้อมมันเนี่ยเหรอ
ยืนตรงนั้นแหละ
ยืนตรงกลางก็ได้ตรงกลางก็ได้
เออมาทางไหนก็วิ่งทางนั้นแล้วกัน
เดี๋ยว ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย นั่นไง มาแล้ว ด้วงวิเต่าทองปาล์มระวัง
โอ้
ช่วยยิงอยู่ ช่วยยิงอยู่
เออกระจอกมากเรียบร้อย
โอ้ยปืนใหญ่ยิงแรงมาก
มามามาตัวเล็กมา
นี่ไง เห็บ
ยิงไม่ได้
โอเค ไปยิงให้อยู่ ไปยิงให้อยู่
ระวังป้อมปืนพัง มีอีกตัวหนึ่ง
โอเคยิงให้ละ
โอเค ป้อมปืนมันก็ไม่ขึ้นเลยไอ้นิ้ว
ไม่ขึ้นเลือดใช่ไหม
ใช่
ดวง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 
ด้วงด้วง
<chuckles> นี่ไง
แม่ลาวาปะ ทำรู้สึกเหมือนจะสร้างอลังการไปว่ะ
เว้ย เออทำไมเบากว่าที่คิดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแมงมุมมานะ
ไม่มาหรอกแมงมุมจะมาเลยเหรอ
ไม่น่าหรอก
ไม่รู้อะ
ซ้าย ซ้ายมาแล้ว
ดวงมาดวงมา ไม่มี
เงียบมาก
ยังเงียบอยู่
กระจอก กระจอกมาก
อะไรอ่ะ
ไหนอะเงียบอ่ะ ไม่มันเลยอะไร <laughs> ทำไมมันแปลกๆวะ
มาจากข้างหลังปะวะ
นู้มาแล้ว มาแล้ว
ไม่มีไม่มี เต่าทอง
กว่าจะเดินมาถึงก็ตายแล้วมั้ง
โอ้
โอ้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 
อืม
โอ้โหกับดักหายไปแถบนึงเห็บมา ด้วงมาด้วงมา
โอ้ย
เริ่มมืดแล้วเริ่มมืด
โอ้ดวงโดนโดนโดนป้อมปืนปัดทีเดียวไงายเลยวะ แม่งน็อกเลยอะ
<chuckles> แรง แรง
กับดักชั้นหนึ่งพังไปแล้ว ตรงนี้มันง่ายตรงที่มันเป็นจุดอับด้วยแหละ <laughs> เฮ้ยหูเพียบเลย
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้กระผมโดนกระผมโดน อะไรวะ แล้วแม่งมองไม่ค่อยเห็นแล้วด้วย
ใช่ ไอคอน ธ ลูกธนูแม่งบัง มองไม่เห็น <chuckles>
<laughs> ปาล์มเดินเก็บหน่อยให้อะ
ไม่ไม่ของเต็มนี่พยายามทิ้งลูกธนูเหมือนกัน
<chuckles> มืดแล้ว
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วมั้งนี่โอ้ลงมาแล้ว
น่ะอ้าวมา
โอ้
โหเส้น
ๆ ๆ ๆ
นู่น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 
ใหญ่
ยิงตัวใหญ่ให้อยู่
หนีก่อนหนีก่อนมันระเบิด
เฮ้ย ตัวเล็กมันพยายามจะเข้ามา
เฮ้ยตัวใหญ่มัน ตัวใหญ่มัน
หยุดนะ โอเค ตัวใหญ่ตาย
แม่งมีเวฟสุดท้ายวะ
เห็บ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 
ไหนก็มองไม่เห็นเลยเลย โอเห็บอยู่เนี่ยเหรอ
ตัวแม่งเล็กมากอ่ะ
ใช่ใช่ เสร็จแล้ว
ที่
โอ้
ดึง สองพันรอไซแอน
ง่ายกว่าที่คิด
ง่ายจัง
ใช่ อุตส่าห์เตรียมไอ้แบบไอ้นี่มา อู้ได้เต่าทองติดเชื้อ สีทอง อุตส่าห์เตรียมหน้ากากกันแก๊สมา บ้าจริงเลย ไม่ได้ใช้
เต่าทองสีม่วงเหรอ
เอาทองเก็บไว้ด้วยเพราะว่ามันใช้ไอ้นั่นได้
เก็บเลย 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 ฝากเก็บไรฝุ่นด้วย ชิบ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 
ไล่ฝุ่นเหรอเอาทำอะไรอ่ะ
ชิบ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 ลูกธนูกาก นี่ไง การเติบโตของเชื้อราไม่เอา คราวนี้เราก็ดีเทคครบแล้วใช่ไหม ห้าจุด อาหารไม่ลดเลยด้วยซ้ำ
อืมโอเคจบจบเลยนี่จบแล้วแบบนี้จบแล้ว
<laughs>
ทำไมการโจมตีฐานยังไม่เต็มอ่ะ
อะไรอะ
สุนัขเฝ้ายามอ่ะ
เปิร์กเหรอ
ทำไมเปิดมันมันเออทำไมมันไม่เต็มป่ะ
ไม่รู้ว่ะ
เราก็เดฟหมดแล้วไม่ใช่ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว ครบแล้วห้าอัน
เออ